วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกาสามสิบเก้านาที นายเฉลิมชัย สุวรรณรักษ์ อธิบดีกรมประมง พร้อมด้วยนายบัญชาสุขแก้ว นายถาวรทันใจ นายประพันธ์ลีปยคุณ นายมานพหนูสอน รองอธิบดีกรมประมง ผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กรมประมง สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกรมประมง และวางพวงมาลาพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เนื่องในโอกาสวันสถาปนากรมประมง ครบรอบปีที่ เก้าสิบหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อมาในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมอานนท์กรมประมง นายอลงกรณ์พลบุตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ให้เกียรติเป็นประธานในงานวันสถาปนากรมประมง ครบรอบปีที่ เก้าสิบหก และวันประมงแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นประธานปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำออนไลน์ เพื่ออนุรักษ์และเพิ่มจำนวนทรัพยากรประมงในแหล่งน้ำธรรมชาติ รวม หนึ่งล้านสองแสนตัว ลงสู่แหล่งน้ำสี่แห่ง ได้แก่ บึงบอระเพ็ด จังหวัดนครสวรรค์ กวานพะเยา จังหวัดพะเยา หนองหาน จังหวัดสกลนคร และเขื่อนปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โอกาสนี้ให้เกียรติมอบนโยบายการปฏิบัติงานแก่บุคลากรกรมประมง จากนั้นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบโล่รางวัลแก่เกษตรกร และข้าราชการกรมประมงดีเด่น และมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับหน่วยงานกรมประมงที่ได้รับรางวัลเลิศรัฐ จากนั้นเยี่ยมชมนิทรรศการ เก้าทศวรรษ หก รัชกาล สืบสานพัฒนา การประมงก้าวหน้า ทรัพยากรยั่งยืน และร้าน Fisherman Shop at บางเขน ร้านจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ประมงคุณภาพดี การันตีคุณภาพด้วยสัญลักษณ์ ประมงธงเขียว สำหรับกิจกรรมในช่วงบ่าย อธิบดีกรมประมง เป็นประธานในพิธีประกาศเกียรติคุณข้าราชการผู้เกษียณอายุราชการ มอบรางวัลงานวิจัย รางวัล Best Practice มอบเครื่องหมายแสดงความสามารถในการตรวจการประมง มอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติสืบสานเกษตรกรรมยั่งยืน พร้อมกล่าวแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัล และผู้เกษียณอายุราชการ เนื่องในวันสถาปนากรมประมง ครบรอบปีที่ เก้าสิบหก